แหมปลามันขโมย
เฮ้ยลูกหลานมาหาอยากหากินมันมันเด้อลูกค้าไปอยากกินปกปักรักษาอยู่ดีมีโชคขอให้มัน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 
ข้ามา พักบ่ได้ว่าคือเป็นไรท่า
ใหญ่ตัวนี้เลยเหรอ
ฮะ
รับหน่อยตัวนี้รับไม่ได้เหรอ
เออ ใหญ่มันงิ้วใหญ่นะ
อืม
มันมาอยู่ได้ส่วน
หัก
เออ ได้ยินมือไปอ่ะ
จี้หอย กินข้าวเที่ยงครับผม เมนูเฮาจี้หอยสลีครับผมหน่วยบักใหญ่ มื้อนี้จำแจ่วครับผมเด้อเว้ยกินข้าวน้ำลุกน้ำลาน กินแล้วก็ให้มันมัน ก่อนกินข้าวครับผมน้ำรองคอจักหน่อย ก็กินข้าวแซ่บ มีน้ำรองคอกินกับยังก็แซ่บ <laughs> ไม่ต้องเลือกเมนูครับผม เท่านั้นที่ได้กลับตะเวนอยู่หรอก ปลากับที่หาบ่อยากตัดบ่หาวันเสียดาย มื้อนี้ได้กินจี้หอยจำแจ่วครับผม อืม
ใช่ใช่เหรอ ตรงนี้บอก
เหนียวเป็นเหนียวครับ
มันคือมีไพ่แล้วปะ
เดี๋ยวเรายืนจอบเอาตัวใหญ่แน่จักหน่อยครับ
ไฮโลว่ะ
โอ้โอ้ โอ้โลตัวนี้
ควันไปมาเฮนะควัน
ปลาปลา
ควันไปมาเฮ
ปลาฮะ ปลาไผ่ในแฮตซี่ครับผม อ๋อหนาซี่ใหญ่ครับตัวนี้ มาขึ้นมาโชว์ด้วย น่าจะตัวใหญ่ครับอยู่ในแฮตซี่นี่เดี๋ยวเราจะเหยียบหาซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ๋อนี่ ไฟไฟออกเหียอยู่ <laughs> เพราะว่าอยู่มันมีตัวข้างเหลืองๆ นี่มันรุดนะคาดน้ำหา แม่นโลหาโลหกปลาตัวนี้ฮะ <laughs> งานที่มันโลหาครับ โอ้ คอใหญ่ครับผมคือเคสซี่ ผ่านโลหาตัวนี้ฮะ
บานแรกแห้งบานครับ
วานแรกแค่วานแล้ว
แต่ว่าขึ้นลายเทื่อแล้วมองนี่นะปลาข้อตัวนี้นะ
ตัวนี้ฮะ
ปลาข้อเบิ่งนี่ดำเนาะ
เฮียแต่ซี่นี่มานขนาดครับผม ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งโอ้ยตัวนี้ก็ซี่หาขีดเบ้อ
สวยงามอยู่
ตัวนั้นก็ได้เข้ามา
อู้ยโอ้ยน้อยกว่าตัวแม่ตัวแม่
ตัวนี้หน่อยกว่า
มันสั่นนะเฮ้ยตัวนี้
ตัวแม่ ตัวนี้ได้อยู่บางโล
เฮ้ยไซโลครับไซโล ตัวใหญ่เหรือเบ้อฮะอันนี้
ลูกแห่มันตกทั้งที่เลยเด้อ
เป็นต้นหนาแค่แค่
เจ้า
โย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 
เกือบแล้วนะ
กับมีด
ว่าบ่แม่นเนาะขวัญ
น้องน้อง น้องมัน
เออ
บ่แม่น
ตัวที่มันหลุดมือเฮาใหญ่กว่านี้
เออ
เออ นี่ ฝั่งเจ็ดขีดเนาะ
เออ
เดียวมือนี่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยนี่ตัวดองนี่
แม่นบ่
บ่บ่น้อยกว่านี้
ตัวนี้ได้
เฮ้ย
ตัวนี้ก็ช่วยอยู่อยู่ทำ
น้อยกว่านี้อีกนี่ตัวมันดองฮะ
เออ
ถ้าว่าซ้ำนี่เหรอเบ้อ
เฮ้ยน้อยเนาะคุยอยากให้เฮ้ย
ตัวซี่มันอยู่ผู้เดียวครับมือนี่หัวปลาเห็นวันน้ำจิบมือนึงฮะ มามาลากมาฮะครับ
เห็นพ่อหัววาน วาดซะแล้ววาดซะเลย
หัวปลาได้ฮะตัวนั้น มามามาเนี่ยนี้
ได้ข้อแล้วบอก
เออ
ท่าน
ปลาแม่ได้อันนี้ปลาผู้บอก ปลาชีเขียวปลาผู้
ตัวนี้มันตัวนั้นที่สันฐานตัวนี้เงาเลยเนาะ
เออ
เงาตัวนี้
ตัวนั้นสั้นเหลืองเนาะสั้น
ตัวนั้นมันสั้น
เขาเราโตบ่เฮ้ย
เหลืองแล้วเนาะ
ทำว่าคนละตัว
เออก็สั้นเหลืองๆคือว่าตัวนั้นน่ะปลาแม่
ไปโชว์กล้องหน่อยฮะเฮ็ดรถมือคือเข้านะ คนละตัวบ่ปะ ตัวนี้ก็ตัวเจ้าซุนอยู่พี่
ยังว่า แต่ว่าซูซีกันอยู่เนาะ
บ่ได้แหนี่นะ
เออเขาเอาตัวน้อยกว่านี้
ตัวเจ้าซุนฮะ
เออ
ตัวนี้มันแย่งแหเข้าตัวที่แรกแล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้โลได้โลแล้วได้
เพื่อ เพื่อ เพื่อ
โอ้ยโลกว่าพุ่นแล้วคือ โลเอ็ด
จับมือรอบสองเอา
แก้มือใหม่ก็
เมียน
เออ
เอ
ตัวนี้แหละ
อ
เออ
ถูกต้อง
แต่ว่าตัวเมื่อกี้นี่จะบ่แม่น
แค่เดียวสองตัวครับผมปคอไง เรียบร้อยแล้วก็กะดึงไม้ดึงยังลงไว้ที่เก่าครับผม เพื่อเทื่อหนาได้เมาอีกครับ
เรื่อง นี่ละมันยังเห็นชัด อลังการ
มื้อนี้ไปเรียกเอาตัวโตใหญ่เลย ตัวใหญ่ก็มูนี่น่าจะ โลสี่โลหาครับผมล่อขึ้นแต่สั่งเรื่องสิ ผมว่าโลผมว่าโลสี่โลหาบ่
โลห้าผมนะ
โลหก
โลหก
เออ นี่ครับ ตัวใหญ่ก็มูหนึ่งจุดหกโลครับผม ปอด เรียบร้อยครับผม ปันกันเรียบร้อย
สามโล
มื้อนี้คัดใส่มีแต่ตัวใหญ่ครับ
ได้คนละสามโล
ได้จากโล ปลานาที่บางสามโลครับผมแบ่งกันละ <laughs> แต่ว่าหังมีแต่บักใหญ่เลยครับผม อ่ะมื้อนี้กับเมื่อแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ